ได้หวยตัวใดครับงวดนี้
บ่ได้
เนี่ย
แต่อาจารย์โทรมาให้เขาบอกข่อยตัว
อาจารย์ไหน
อาจารย์ข่อยเนาะ
เพิ่นเป็นพระหรือเป็นหยัง
เป็นพระ
โอ้เพิ่นโทรมาบอก
เพิ่นโทรมาขอ
โทรมาบอกเลขงวดนี้
เป็นลูกศิษย์เพิ่น10 กว่าปีแล้ว20 ปีแล้ว
เพิ่นบอกแม่นบ่ล่ะ
แม่นแม่น บอกแม่นแม่น
เพิ่นบอกตัวใดครับ
มันบอก92 93แล้ว
ผมบ่ได้92 93เด้ผมก็ได้ แต่ว่าผมผันได้ เลขฮอด3ตัวเด้งวดนี้
ข่อยเป็นฟันได้ตัวหนึงอยู่สามตัว
ผมได้ฮอด3ตัวเด้ครับ
อ้อยหลวงเจ้าว่าถือที่หรอกฟันได้ก็ว่าเขา
เป็นหยังคือสิบ่เขา
มั่นใจ เพราะว่ามั่นใจคือเรียกอาจารย์ข่อย
ว่ามั่นใจคือเลขพระ
ในพาข่อยได้น้ำพาหลายเทียแล้ว
คือว่ามั่นใจผมนะครับ
มันยังจะว่าเขาวัดจักยา
เอียงก็
จะว่าเขาวัดจักยา วัดเจ้าก็ว่าเขา
พี่น้องครับ บ่ใช่ว่าผมว่าเขาวัดช้าเสีย
ที่มีหน้าเจ้าก็ว่าได้
ห่วยผมได้บวชอยู่เด้อครับ บวชอยู่
วัดหยัง
สัพพีก็ได้อยู่
สัพพีเจ้าก็ว่าได้ สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุเนี่ย
สัพพีนี่เขาเจ้าเว้าเห็นหยัง
สัพพีกินข้าวแล้วก็สัพพีติโยอันนั้น
โอ้
ให้พรท่านน่ะ
แสดงว่า
ยะถาเขาก็สวดน้ำล่ะ
แสดงพี่น้องครับแสดงว่าเจว่าเพิ่นเคยบวชโดนอยู่
จ้า
บวชจากพรรษาครับ
คิดพรรษาคนละมีแฟนบวชพรรษาแล้ว
ป้า <laughs> พี่น้องครับ หลายคนอาจสิ บ่ทันได้ฮู้ครับว่าพ่อใหญ่ว่าเพิ่นบวช10 พรรษา
จ้า
10 พรรษามันสิบ่ได้ไปนั่งตอนหน้าหมู่พุ่นบ่ยามไป
กับ
เวียนเทียนแหม ยามไปทอดเทียนแหม
ลักษณะไว้นั่งทางลาดแต่ละโมนี่ล่ะ นั่งหนาพระวอมนี่ล่ะ
ตกลงก็คือพี่น้องครับงวดนี้คือเจว่าเพิ่นโทรไปถามพระอาจารย์นะครับ ที่เพิ่น เป็นอาจารย์ของเจว่าครับ เพิ่นโทรหากันตั้งแต่มื้อเช้านี่ละแต่ว่าเพิ่นว่าพระอาจารย์บอกเลขนี่คือ92กับ93แต่ว่าบัตรที่นี่ผมได้ตัวนี้เด้บัตรที่ครับ
ผมได้ตัวไหนนี่
ผมได้3ตัวเลยครับ
ผมได้ตัวไหนสิซื้อตูน
1 3 4ครับ ผมได้1 3 4ครับ
ก็ว่าเสียเจ้าดอกเจ้า
เพราะว่าผมฝันว่าผมได้ยองผู้หญิง3คนครับ
นี่ก็เป็นซีตัว
กะสี่กะ3คนก็เป็น3ครับ
ซีตัวผู้หญิง
ว่าผมได้ยองไหม
ยองอยู่ในยองอยู่ในได้ยัง
ขั้นมันนั่นแล้ว
เจ้าเขาว่าจะฟันยุพันกินนะเจ้าฟันยุพันกินล่ะ
เชื่อวัดกิน
เสียเจ้าดอก
พี่น้องครับแวะมาหาเจว่าพอดีสิออกไปเติมน้ำมันรถกัน กะลงของหลายคือเก่าหรอครับ พี่น้องมื้อนี้ก็เลย แต่ว่า โอ้กล้วยหายเลยเนาะมื้อนี้แหม
จ้า พากันไปซื้อดอก
บ่ทันได้ไปซื้อบ่ครับ
บ่ พักผ่อน กินมะม่วง
โอ้ พักผ่อน พักผ่อน พักผ่อนครับ พักผ่อน
โอ้ย เขาเบิดแล้ว เขาว่าจะไปตลาด เขาให้เขาจะมาเอา เขามาถามมากัน
บักม่วง บักม่วงสุกไปนี่
สุกแล้ว เอาไปกินได้พี่
โอ้ โอ้ อันนี้
ไหน เขาจะไปซื้อ จักสิ
พี่น้องครับ หลังจากที่โซเลเรื่องเลขเรื่องหวยกับเจ๊วอแล้ว มันความคิดบ่ตรงกัน งวดนี้ต่างคนต่างแยกกันกันแล้วกัน แต่ว่ากะบ่ลืมลาว ยังฮักยังคิดฮอดคือเก่า ก็เลยเอาอ๋อปูมาให้ครับ อ๋อปู
อ๋อปู
อ๋อปู ในเนื้อประเทศมื้อเช้านี่ละ เพิ่นว่าเอาไปฝากพ่อใหญ่วอแหน่ ตู้วอแหน่ พะนะ อ๋อปู เคยเห็นบ่ครับ ที่เคยตัว อ๋อปู ก็คือว่าเฮาเอาปูนี่แหม เอาปูใหม่ๆ มาตำ เอาปูมาตำแล้วก็บัดทีนี้ก็ตำแล้วก็เฮาก็มาเคี่ยวเอาน้ำมันให้มันแห้งจนมันเหลือเนื้อปู แล้วเฮาก็มาอ่อมนี่ล่ะ ใส่ผักใส่หมี่นี่ล่ะ อยู่นี่มีผักคาดแหน่ ผักอิหยังก็ผักคาด แล้วก็ผักไอ้อีเลิศ แล้วก็ดอกแค แล้วก็ผักกาดน้อย แล้วก็หอม แซ่บครับ บอกว่าแซ่บ กินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
เออ คันกินแล้วก็
ไว้นี่ล่ะสิกินอยู่
กะจัง
นี่มันกินแล้วท่านบอก
เออ กินแล้วกะจังถ่ากิน งวด
เที่ยงพุ่น
คาบต่อมาก็แล้วกัน พี่น้องครับ คลิปนี้ก็เสียไว้ส่ำนี้ละ พ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกัน ลูกหลานขอเงินอีกแล้ว
อยู่กับป๋องอันนี้ป๋องโต
ไปไปบัดที่นี่ บ๊ายบาย
เออ
เออ บ๊ายบายเกียร์ บ๊ายบาย เอามันหมานเด้อ
จ้า